บางทีมันก็อันขึ้น
อืมกินดิ
อืมพริกพริกหนาวก็ได้นี่ บอก
เดี๋ยวเฮาโคอันนะ
ปอบแข็งเลยนะ เออแต่ก็มันอ่อนๆเลยนะ เขาตำแล้วมัน
เฮ็ดหมดนี้บ่
ก้อนเมื่อนี้
ไปช่วยบอกน้อยๆเอา
เออแตงโมมาปรุงเครื่องมันบาดนี่
แหมมาโกง
บวกหนึ่งป่ะ
อืม
ปรุงเป็นจังดีบ่
อืม ตรงนี้ป่ะ
อืม
อืม
เข็มเลยเขาว่านะ
เสื้อเก๋อมันเข้มๆโลด
บ่ มีแซ่บเลย
จาง
เชื่อนี่พร้อมป่ะ
เชื่อเรื่องรถมาผ่า
จ้าเอาไปแดะเชื่อนะโม
อืม เอามาคิดเสื้อพร้อม
อืมเอามาคามมามาไหนกะ เอาน้ำตาลเชื่อยังขลุ่น เตียว
เอามา
เล่นนะ
เห็ดเขาโคเขาเมา โอ้
น้ำตาลอืม
แบบนี้ในเฮ็ดบังคลามมันแซ่บได้ไร
น้ำตาลอีป้านะมดไว้เลยนะ
เคยกินมะม่วงบังคลาม
เคยล่ะ คือไปเคยกินบาคอลามนั่นลูก
อืมยายมึงเคยกินบังคลามบุ เชื่อหลายๆโลดตัวนี้ จังหวาน
อือหือ
โอ้ยโถแม่
แม่นพอแล้วนี่
เออเชื่อเลยเลย เลย พ่อพ่อพ่อ
อืมเป็นคุ้มค่ะ
เอาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดียามเช้าๆยามเช้ามื้อนี้ก็ลงมาแต่ป่าแล้วก็ได้อยู่เฮือนทุกคนเลย อืมถือว่าไปได้ไปนามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอัน ข้าวโคหรือข้าวเมากิน
น้ำมันไหมน้ำมันนะ
นี่จะหน่อยแตงโมมา ได้มะพร้าวมาเนี่ยมาซื้ออยู่ร้านค้าทุกคนเลย นี่มะพร้าวก็ มะพร้าวผัด มันมีแก่ แก่แล้วเฮ็ดมืออันบุญห่อเขาเมื่อกี้นี้นั่นแหละเมิดพร้อม มีน้ำตาลน้ำ
มาต่อนะพี่
น้ำตาล ที่มาเฮ็ดข้าวเมาทุกคนเลย โซงนี้ก็มีข้าวเมา ตัวนี้นี่ ซื้อเอามาแต่เบิ่ง เขาเจ้าโอ้ได้แล้วเขาเขาเขาไหม้ได้นี่ เขาไห้มันเลยเขาหน้าสงสัยคือคือสิเขาหน้าตามเบิ่งนะอันนี้นะ โอ้โลนึงพอได้ทุกคนเลยหลายเติบเลยนี่ เฮ้ยจะเพ่นกับแตงโมเฮ็ด เฮ็ดเป็นบอกเขาเมานะเพ่น
บอก เอออีแม่เอฟ
มาเปาะขาวก่อน แตงโมเจอจุกใช้ เฮ็ดแล้วจึงมากินตามเบิ่งนะ มะพร้าวหาว มันมันไหน ได้อยู่หืนมื้อนี้ เธอมื้ออื่นได้เข้าไป พยายามกับดัก ผ่านน้ำมะพร้าวว่าก็ จะได้เอาน้ำมะพร้าวนี่มาม่าใช่ตัวนี้ทุกคนเลย เอาตัวนี้เทาะเชกตามนี่แล้วก็เอาน้ำมานี่มาม่า มาเฮิมไหนมันอ่อน เอาจังมาเฮ็ดนะ
เอาเพชรลูก
พูดตัวนี้เซอร์ กูว่ามึงท่าจะมากินจะได้ อ่า กูขึ้นแล้วนะ
ลาบเป็ดกัน
คือละเป็ดแล้วนี่ มึงมีมาอีเถอะกูเป็ดใจแล้วล่ะเป็ด ว่าอีโมมันมีเยอะล่ะเป็ด
อืมว่า ช่วยก่อนมั่วไอ้แบบขันแข้งขันขาเนี่ยพี่ลูก
ล้างแล้วแล้วก็แล้ว
บ่ขันมือน่ะมีขันนาแบบบ่ขัน แล้วผัด มันมาแล้วผัด
เสียไว้ตัวนี้
โน่นแล้วก็ ขันง่าย หรือว่าเอามาพิกะ นี่ เสื้ออะไรทั้งนั้น
อืม
กันทั้งมือนะล้างแล้วมันก็เพิ่มแล้วก็เพิ่ม
เอาว่า เดี๋ยวมึงซื้อเป็นไก่
เออพี่ละ
เงินอีโอนเอาเงินน้ำแม่ ไปซื้อปิ้งไก่เลยเอามาพระน้ำกู มันว่าขึ้นมาแต่หินอ่ะ อืมขึ้น
อืมคือปิกหนาวก็ได้นี่ บอก
เดี๋ยวเฮาโคอันนะ
ปอบแข็งเลยนะ เออแต่ก็มันอ่อนๆเลยนะ เขาตับ
บอก
เอ็ดมดนี้บอก
แล้วมัน ก้อน เมื่อนี้
อืม
แล้วก็โคตรปีกายนี่ นี่ไม้ตรงไปปะ
ไม่ต้มกุยล่าง
เอากินเลย
เขาเฮ้ยไม่ต้ม
กระเดียวอะเอานะ
อืม
กระเดียวจะ เอาข้าวอยู่แต่หน้ามาเฮ็ดได้
ก็เข้าแต่หน้าแล้วนี่
เฮ็ดตะเลอขูดตะเลอ
มันก็อ่อนอยู่ดิ
อืม
ล้างน้ำก่อนบอกยังมาน้ำมะพร้าวนะ
จะไปขูดตะเลอ
อืม ถ้ามันเหม็นเลย
อืม
เข้าอยู่หนาวถ้าได้ออกซ้ำ มันกำลังถึง
นี่แม่ผักเสื้อขาวเอาข้าว
แตงโมกับเพนมาขูดมะพร้าวบาดนี้ ขูดเป็นอยี่ดีโม
มีเป็น ให้ลุงจอน
ล้างจะดีปกตกอะไรนะ
โอ้ยกระตุกนะ นี่ไปล้างใหม่เถอะ
ห่าน
กระตุกอะไรนี่
ล้างไป
กูอัน
กระตุกอะไร
กูกูเท่าข้าวแล้วกูเอาอันเปล่าไม่ใช่ให้ เออมันก็เลยเกิน
คูดอาบงคูดบ่โม่แม้มันต้นบางใหญ่เนอะเออนะ
เอ็ดน้ำเลยลูก เอาเล็บขูด เขาเมาเขาโค มะพร้าวอยู่กกจันทบอลนี่นะ
เออ เอาหน่อยหนึงก็พอ
กกหำปะทอง
จะบอกอะไรอย่างหนูใหญ่นี่นะ
พองไปเพื่อเฮาป้าบ่
อืมว่าป่า มันเฮาทางอันนั้นเลยเป็นไรวะ
ขูดขาวก็เอาโบกขูด ไปเลยอย่างใด
อ่าจะได้โบก
เดี๋ยวนี้พัดที่แกบออกก่อน มันยังมีแกบอยู่ กาบมันเฮ็ดหมดนี่บ่
เหมือนนี่แหละ
เฮ็ดหมดนี่หลายคนกิน จะน้อยสมุกน้อยขึ้นมาตรงเฮ็ดนี่นี่ ขึ้นมามื้อนี้โม
เจ้าไอ้ค่ะมีคืนตอนแรกนะถ้าเบิ่งเลยนะ
ขึ้นมันกินข้าวอยู่พุ่นบ่
มันดีมันกับบางมื้อมันเลยลงกินข้าวแต่พุ่น นี่ก็ขึ้นตอนแรก บางทีมันก็อันขึ้น
คือจะเฮาเห็นแต่เก่าจะกินยังกินยัง แม่มันมีหอก
ล้างอย่างนี้เลย
พัดแล้วแล้วก็มาม่าบัดนี้ เอา
เออลุง
เอาน้ำมะพร้าวได้มาได้
คุณตกหวานนี่นะได้บ้านปลาหั่นหอดบ่หน้านะ
ได้ล่ะโอดล่ะ
แห้งบ่
ไม่ได้กินจักเดียว
น้ำบิโถช้ำ
แต่พอดีเลยสันนี่
มันมีไหน
ได้กินนะนะ ได้กินตำแตงกับลาบะเขือ ปลา
เอาปลานั่นเด้
มาพอดีจื้อจ้านี่ละครับนะ โบกมะขลุ่นจะดีด้วย
ปลาแตง ปลาแตงกับปลามะ
คูดไว้โม่
เป็นมีกระลายแล้ว
คูดเฮินมด
เพราะ ไอ้ตุงนักละโมที่ยังให้
มามันไหนแล้วก็เอามะพร้าวไปเสิร์ฟไปดิ น้ำตาลลงโอ้ย
สงสารโบกมาก
คักเลยเข่าอ่อนๆนะเข่าเลยนะ
นี่ก็เอาโบงอันนั้นพูเอาโบงอันน่ะ
อีโมมาเฮา
นี่มันจะไปล้างโบ
โบกมันมันคมกว่า
พูดได้ว่าอะไร กินอยู่มันก็มดล่ะ
ไม่จุ้งมากิน
ไม่ได้กินจักบาท
จะน้อยจะ
นี่เห็นเด้อ
จะน้อยชามุกน้อยไปขึ้นมาตรงเฮนจงเฮอนี่
เฮ้ยโอ้โหอันนี้รอดมันรอดนี่ค่ะ
เขาโค
โต๊ะได้เพื่อนโต๊ะกูกูเห็น มันเติบ
เอามาตัวนี้ไหนก็ทุกคนเลยพอดีเขาแตงโมขูดมะพร้าวแล้ว นี่ตัวนี้ก็จะเป็นขูดแล้วแล้วทุกคนเลย ทามาตัวนี้ไหนก่อนน้ำแห้งแล้วได้ตัวนี้นะได้ฮะ
ซี พี เอ็ก
นี่มีน้ำเลย มันมันก็ไหนบ่นี่นะ ได้น้ำมะพร้าวสองหน่วยเยอะ
พี เอ็ก หรือ ซี พี เอ็ก
ยำด้วยหัน
พี เอ็ก ซี พี เอ็ก พีซีเอ็ก
ดังไพ่เมา
มัน พี ซี เอ็ก
มันคุยหรือบ่ลองเบิ่ง
นู
อืมพอดีเลย
พอดีก็เสื้อแล้วแหละ
ปอน
อืม
ทองแสน
น้ำตาลก็ได้
อืม
เสื้อเกลือนี่
เอ้ยมีเมนแสนแสนนะนะ
พอดีนุ่มๆ
แสนนะดู
อืม
แสน
จังน้อยจังน้อย
แสน
พ่อ
สองหมื่นอ๋อแสน
เออลูก เกลือช่วยบอกน้อยๆเอา
อืม เออแตงโมมาปรุงเครื่องมันบาดนี้
แหนมาพู
บวกหนึ่งป่ะ
อืม
ปรุงเป็นจังดีบ่
อืม คนนี้
อืม
อืม
เข็มเลยทำอะไร
เสื้อเก๋อมันเข้มๆโลด
บ้า มีแซ่บเลย
จาง
เชื่อนี่พร้อมป่ะ
เจ้าลงรถมาผ่า
จ้าเอาไปแดะเชื่อนะโม
อืม เอามาคิดเสื้อพร้อม
อืมเอามาคามมากมาไหนกะ เอาน้ำตาลเชื่อยังขลุ่น มาเตียว
พร้อม
เล่นนะ
เห็ดเขาโคเขาเมา โอ้
น้ำตาลอืม
แบบนี้ในเฮ็ดบังคลามมันแซ่บได้ไร
น้ำตาลอีป้านะมดไว้เท่านั้น
เคยกินมะม่วงบังคลาม
เคยล่ะ คือไม่เคยกินบาคอลามนะลูก
อืมยายมึงเคยกินบังคลามบุ เชื่อหลายๆโลดตัวนี้ จังหวาน
อือหือ
โอ้ยโถแม่
แน่นพอแล้วนี่
เออเชื่อเลยเลย เลย พ่อพ่อพ่อ
อืมเป็นคุ้มค่ะ ก็จะกินแล้วเนาะ
อืม
มันพาเดี๋ยวกินพร้อมมันนี่
โย่มันไหนแล้วกินแล้วเห็นแล้วล่ะ <coughs> เขาตักเชือกกระปูนี่ได้กินแซ่บเดโมยขนาดนี้
อาหารอีกรักแล้วหอน กิน
ขึ้นที่มือ โมมือมันงอ
เค็มเกลือ เค็มเกลือได้
มันเอาอันน้อยๆนะพูดคือพักแล้วบอก
ไม่น้ำตาล
เสิร์ฟน้ำตาลมากลายนึง
อีกหน่อยนึง มีพ่อกับตื้อนี่
ชิมเนื้อหวานบ่
ว่าอีเป็นว่าวิวาน
พอดีพอดีแซ่บ
เบิ่ง
เอาเดี๋ยวพ่อไอ้น้ำตาลนะ
พอบอก
พอแล้วบ่
ว่าเลย
ตักตักจุกโปะชิมดู
อย่าว่าตักจากโบชิมตักจากโบกิน
อืม
ตักจุกโปะอันนี้ชิมดิ
ข้าวโคคักเลย
โต๊ะโลด
อืม
เอานี้นะ อ่ะ
ชิม
ตักเอ๊ะ
อืม
ก็สิมลายอันก็ได้
เดี๋ยวกระโปะเพิ่นกระโปะมัน
เอามาสามเด้อ
ก็
บอก
เออ
มันยังแบบโต๊ดขนาดนี้นะโม่
มามาเอฟ ซี
ดังไผ่นึ่งโอ้ย
กินข้าวโค
มันอ่อน
อย่าหมูดังไฟ
นี่
นุ่มนุ่ม
เขาหมูกินข้าวก่อนเถอะ
ดังไผ่เพ่น
แข็งอยู่บ่ใช่นี้นะ
อืม
ขันแข็งยังชิ้นนึงทุกคนเลยให้มันอ่อน
บ่ นึ่งมันหอมมันแซ่บกว่ากินแบบนี้
อืม
กินด้วยอย่างโต๊ด
มามามา
อืม
เอฟ ซีกินข้าวเมาข้าวเมาหรือข้าวโคดูปีนี้ได้กินแต่หกปีขนาดเลย
นึ่งแซ่บ
เฮ้ยเริ่มมั้ง เฮ้ยตดจีเพ่น
ทำอยู่เฮ้ยมั้ง ไปอยู่
อยู่เกอร์ได้ได้จ้ะเอ็นอยู่เกอร์ได้ได้ตัวเดียวอะ
มันนี่กูจะอยู่คนเดียว
มึงก็เคยลูกมึงไม่ได้
หมุนไหม
นางเคยลุงแล้วเอ็นเอ็นนางยักษ์เกอร์แล้วเนาะแล้วก็โต๊ด
ปูดปาดปูดปาดลง
บรรลุมึงสดบรรลุจังกะทีเท่เท่เท่
มามาสิ มันมีอ่อนไปเลย จะน้อยเขาแตงโมนึง มันจะอ่อนมันยังหอม ตัวนี้กินซิมมาก่อน อืม
กูทันโต
โทรมาให้ที่โทรมาให้ค่ะ
ขึ้น
โทรมาชวน
ขึ้นขึ้นขึ้นลูก
อะไร
อืมมานึ่งทุกคนเลยปะนี่เพราะว่ามันยังแข็งอยู่ นึ่งตักใส่ถุงยางนี่แล้วก็นึ่ง นึ่งให้มันนอนๆนุ่ม
มัน น้ำแห้งกันนะ
ถ้าดำนาคือบัวขาว
น้ำแห้งกันยังจัง
ๆมาอันนั้นแหละว่าสะเออมันนะ
หน้าหลายโน่
น้ำแห้ง
มีเพลงดิ
ก็จะเป็นดังไพ่อยู่
เขาโคซ่าไม่ช้า
โทรศัพท์แม่ก็
มากินข้าวก่อนแตงโม ได้หน่อไม้ไหลมา มาตะป้า
ตัวในลุงนี่บริหาน้องไม้นี่เด็ก
หน่อไม้ขยะอยู่โมยดับจันนะ
อะไรเจ้าคือบีฮักมาหลายๆ
อยู่ได้เวลาเอา
เจ้าเห็ดเถอะ หมูก็ไม่ได้เอาน้ำไม้อันกว่า
อืม ไปมันนี่เอาหมูนะ
กวย
พันละคืนนี่
พัน
พันหมูถือแหว
เที่ยวไปเลยดิ
บ่
นะ
ปั่น ละเมอ
มีได้ดอกเจ้าพันกะ
สามซอก ไม้ไหลมันขะแยะอันนี้นะ
มันไปโตะอยู่บ้านนะลูก
แนงมันเบิกอันนี้เส
ฮักเอาซื่อๆนี่
ใบไม้แล้วมาตัวนี้ ว่าสิกินตัวนี้ทุกคนเลย เพ่นมานึ่งก่อนนึ่งให้มันอ่อนแล้วก็มากิน นึ่งจนมันชุกคุณบ่
โย นึ่งมันชุกมันจังห่อ
แตงโมไปกับใบหน่อไม้กินข้าวเทงก่อน ตอนนี้ก็จะเทงแล้วแหละ
มันโดน มันโทษ อีหลายพูดมันกันงานนี้แหละ
กูพี่ข้าวจะไปเรียนโมตื่นมานี่ได้
สามยกเลย ไม่ได้กินข้าว
เลยเพ่นนั่นแหละกิน เอากินข้าวก่อน
อืม
นึ่งอันนั้นทันชุกอยู่ นึ่งข้าวโคเพราะว่ามันแข็งโพดทุกคน
จับมือบ่พิน มือ
ด้วยเพ่นกินจะเมื่อลาเขากะสามเธอเลยเพ่นตื่นมานี่
บ่กิน มึงไม่ได้กินข้าวใช่ปะเนี่ย
จากเพอ
บักทุ่งเลยช่าง
นั่นแล้วก็แก๊กก็แก๊กนะปีนเซอร์
ขายน้อยอยู่จ้ะ
มามาเอฟซี กินข้าวก่อน มื้อนี้นะ กินข้าวยาแล้วก็กินข้าวโคข้าวโคยังนึ่งอยู่
กินมันคงนึงอะไรอย่างเดียวนึง
อืม
ขายหิวอยู่
กินเพิ่มไม่ตัง
ข้าวหรือไม้ต้ม ทำแจ่ว
อันนี้บอยอย่าไปเอามาลูก
กำลังฝาก
เนี่ยที่ลุงได้หมูกันไหม
เมื่อก็ไปเอามาเด้อ
ใช่ เอาเงินให้มาค้าเขาอีก
เฮ้ยละ น้ำกูเลย บอกเลยว่าหน้ากูมึง
อยู่
ตัวนี้มานึ่งก็ได้ทุกคนได้ เสื้อถุงยางหนึ่งกะ เพราะว่าจะน้ำมันอ้อน้ำกะทิ น้ำตาลน้ำมันนั้นจะไหลออกนะกันเสื้อถุงยางแล้วมันค้างอยู่ถุงยางนี่ ตัวนี้นะ จะเลยสุก อืมตัวนี้เขาก็ สุกแล้วนี่นะ
ชุบ
อืมไป ลงไปกินตะลางพลไม้มันยังเย็นเนี่ย ปอหนึ่งเนี่ยหอมเลยอ่อนผมได้ทุกคนเลย
พึกเชียร์ไปได้ทั้ง
เย็นแล้วบ่ยัง
ยังกระปุกเดี๋ยวนี้ อืม
ถอยจะถอยเลย
อืม ก็สอนเลย
อืมเดี๋ยวนี้จะคักบาดนี่นี่ อืม ปอเหนียวที่ถูเลยวันนี้โอ้ยชุกโพดละ นึ่งชุกโพดนี่นะ
เป็นยังไง
อืม อืมอ่อนคักเลยเบอร์ อืม ไปลงกินตาราง อากาศมันเย็นเนี่ยมันนี่ อ้าวลงมากินตารางเพ่นก็กินบ่คือว่าอิ่มละ
ยังไม่อิ่ม
โอ้
พอแล้วอิ่มละ
กินเท่านึงอิ่มแล้วคือว่า
พอกินมาคุยเลย
ยายผู้โม
อืมทำยัง
อืมมามามากินข้าวเมาบัดนี้ข้าวโค
เอาอยู่
อีโมคืออิ่มเท่านึงละกินนี่
มา
ก็อีเพ่น
เจ้ากินมดนะ พออิ่ม
คม
ยัง
ไปปั่นเครื่องขึ้นมา
ยังแข็งอยู่ อันนี้อ่ะ
เจ้าอยู่เทิงนะแข็ง
เหนียวมาก
อืม
เจ้ากินมดทองกระโปะละ มันมากินอีก
ป้ามึงกินกระโปงนะกูไปกิน
มันมันก็ยังแข็งอ่ะ
บ๊ายบาย
ก้อนโคตรแซ่บ อันนี้นะ
อืมหัวอ่อนเนาะ
ตัวมันอยู่ลูกเนี่ยมัน เหนียว
มะพร้าวอ่อนมันจะเป็นอันนี้
มันทับแก่นะ
กินผู้ผู้ล้างอะไร
เลือโบงพูด
เรื่อง
อิ่มแล้วโม
ได้ อยากกินสองคำ เจ้าน่ะพออิ่มละ
โอนจะขึ้นมาบ่ ในสองโมงเลย
ล้างโตหนอง
ย่าแล้วโม หมดถ้วยนึงแล้วพี่ย่าไปเชื่อ
กลัว
อืม
ไอ้มีท่านอีลุง
<laughs> ชอกเธอกินละกินมื้อแรกกับกระโปงนึงอีโม
อืมเจ้ากินดอก
เอาตอนนี้ก็
ติซะมึง
ได้กินข้าวโคข้าวเมาอิ่มแล้วทุกคนเลยวันนี้อยู่เฮิรน อยู่เพราะว่า มือจีเตรียมเข้าป่า อืม